ยกแขนด้วยปึ๊บปึ๊บพรุ่งนี้ใครว่างเจอกันนะคะ
ไม่ว่าง
เฮ้ยเจ๊
รีบไป
ฝากเหนือด้วยกันนะคะสามสองข้างค่ะสองข้าง โยก ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาสามสองหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสองหนึ่งยกส้นฮู้สลัดเดอร์ชะชะสามสองหนึ่งเปิดส้นไว้
เย
โยกค่ะ
้
ฮู้ร้อนเนาะร้อนร้อน
เรารอดแล้ว
เข้าใจ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ
อู้
สาม
อู้
ก็จะว่าอีก
ไปแล้ว
ต่อค่ะ
ฮะ
หนึ่งขีด
แรงเกินไปก็เอาแต่พอควรนะคะสามสองสองข้างพร้อมกันค่ะสาม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกัน
แล้วแต่ฉัน
สองหมุนกลับค่ะ
ฉันอยากทำอะไรก็แล้วแต่ฉัน
สามสอง
มั่นมากอ่ะ
หายใจเข้า
มั่นมากอ่ะ
นิ่ง
ไม่ได้ดูด้วยเขาเต้นท่าอะไรมั่งกูไปตรง
หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
มีแตงโมหนึ่งลูกแล้วว้ายแตงโมหนึ่งลูก
สุดท้าย กางแขนเอี้ยวตัวเล็กน้อยค่ะ นิ่งไว้ มาตรงกลาง หันไปค่ะ เยี่ยมมาก คอค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ค่ะ ดันคางค่ะ ค่ะไขว้หลังค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไขว้หน้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโยกขาค่ะ ขาเดียวค่ะ
ถามไหมว่าทำได้ไหม?